สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรามาต่อกันเลยเนาะ เพราะตอนนี้อาจารย์กำลัง ทำหนังสือ รับรองเงินเดือนให้ลูกน้องอยู่นะคะ เราจะได้ไม่เสียเวลา ไหนๆก็ลุกขึ้นมาทำงานกันละ <laughs> พักผ่อนไปหลายวันนะคะ ลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าละคนนี้เป็นลูกศิษย์แล้วค่ะ แนะนำตัวมานี่รู้เลยว่าลูกศิษย์สุดที่รัก คือเขารักอาจารย์ อาจารย์ก็รักลูกศิษย์ทุกคนเนาะ ฉะนั้น บอกอาจารย์มาว่าสวัสดีค่ะอาจารย์จำลูกศิษย์คนนี้ได้หรือไม่ ลูกศิษย์เคยไปหาอาจารย์แล้วเมื่อหลายปีที่แล้วอาจารย์ก็จำหนูไม่ได้ พอทักทายมาครั้งนี้ไม่อาจารย์จะจำหนูได้หรือเปล่าเอ่ย นี่อาจารย์ขอออกตัวก่อนนะว่าจริงๆมันเป็นอย่างนี้นะคะ อาจารย์น่ะเป็นอาจารย์มาตั้งแต่อายุ 18 ปีจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ฉะนั้นน่ะลูกศิษย์อาจารย์มันก็เยอะ ปีหนึ่งปีหนึ่งมันก็เข้ามาเยอะ และกว่าจะถึงทุกวันนี้อาจารย์รู้สึกว่าจะเลิกรับ สมาชิกที่มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์เมื่อแค่ปี 2 ปีเองเนาะ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า มันเยอะ แล้วทุกคนเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนวันที่มาเจออาจารย์ มาในสภาพที่แบบ เขาเรียกว่าสะบักสะบอม มาแบบว่า ถ้าทำธุรกิจก็ล้มละลายแล้วนะคะ แล้วก็มาเจออาจารย์แล้ว แล้วก็พอตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป ลูกศิษย์ที่กลับมาหาอาจารย์แต่ละคนที่มานั่งรอเมื่อก่อนเนาะ อาจารย์ก็จะให้รอคิวใช่ไหม อาจารย์เดินมาลูกศิษย์ก็จะบอกว่า อาจารย์ไม่สนใจหนูเลยอ่ะ ไม่สนใจแม่หนูเลย หนูอุตส่าห์พาแม่มาหนูผมอุตส่าห์มาตั้งไกลอะไรอย่างนี้ คือลูกศิษย์ของอาจารย์นั้นหน้าตาดีขึ้น หล่อขึ้น ผิวพรรณดีขึ้น ดูมีน้ำมีนวล มีทรัพย์สมบัติเป็นเศรษฐี เป็นเศรษฐินีอะไรอย่างนี้ อาจารย์ก็จำไม่ได้ อาจารย์ต้องออกตัวก่อน มันไม่ใช่ว่าไอ้นี่คือมันความเปลี่ยนแปลงมันเยอะอะแต่ถ้าบอกสถานการณ์ว่าหนูเคยพามา ลูกมาตอนนั้นพ่อแม่มาตอนนี้อ๋อหนูมาเองตอนนั้น อาจารย์จำได้สิคะ ให้เวลาอาจารย์ประมวลนิดนึงว่าเอ๊ะคนนี้พศไหนปีอะไรนะนะคะ
คิดเรื่องที่มัน ไม่ดี แต่วันนี้ฉันรู้สึก
เดี๋ยวแป๊บนะคะ ฮัลโหลค่ะ จ้ะ แจ้งแล้วค่ะแจ้งแล้วเขาบอกประมาณ10 วัน ค่ะ อ๋อค่ะ ต่อกันเลย <laughs> เดี๋ยวจะหมดเวลา บอกว่าหนูครอบครูให้ลูกสาวเมื่อ7 ปีที่แล้วอาจารย์จำได้ค่ะ น้องคลอดมาได้แค่7 วันนะคะ อาจารย์ก็ครอบครูให้น้องเลยนะคะ ฉะนั้นหนูอ่ะลูกสาวหนูครบ7 ขวบแล้ว อยากนำมาครอบครูอีกสักครั้งหนึ่งอาจารย์จะพอจะมีเวลาเจียดให้ลูกศิษย์คนนี้หรือไม่ มีเวลาแน่นอนค่ะ มีเวลาแน่นอนโทรมานะคะ ติดต่ออาจารย์มานะคะ อาจารย์พร้อมที่จะครอบครูให้ลูกสาวของอาจารย์เสมอนะคะ เรามาคุยกันโทรมาก่อน เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้มีเวลาตลอด 24 ชั่วโมงเนาะ ฉะนั้นว่างกันตอนไหนที่สามารถจะมาจูนกันอาจารย์ว่างลูกน้องว่างลูกศิษย์ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามาคุยกันมาพบปะกันบ้างก็ดี ช่วงนี้อาจารย์ก็เหงานะคะ ก็ไม่มีอะไรเนาะมาได้ค่ะ อ๋อมีบทท้ายต่อว่าที่หนูทักช่องแชทมาเพราะอาจารย์ไม่ค่อยตอบ <laughs> ตอบแล้วไง อุ้ยน้อยใจสุดๆเลยอาจารย์คิดหน้าออกเลยคนเนี้ย ฉะนั้นมานะคะ อาจารย์ยินดีเสมอนะคะ เพราะว่า ลูกศิษย์ทุกคนก็คือลูกที่อาจารย์ครอบครูมาครอบเศียรมา ฉะนั้นเวลาติดต่อมาไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร ไม่ว่าจะมีเรื่องทุกข์ใจอะไร อะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจารย์ยินดีจะพูดคุยด้วยเสมอ แต่อาจจะช้าหน่อยช้าเลยอ่ะอาจารย์ไม่ได้ลืมนะคะ เหมือนลูกค้าตอนนี้นะคะ มันจะมีอยู่หลายๆคนที่แบบ แชทมาบอกอาจารย์ว่าน้อยใจจังเลยอาจารย์ลืมหนูอาจารย์ลืมผมซะแล้ว อาจารย์ไม่ได้ลืมครับไม่ได้ลืม แต่บางทีการใช้ sixth sense ของอาจารย์ที่จะตอบคำถามหรือแนะนำการแก้ปัญหาให้นั้น มันต้องใช้เขาเรียกว่า sense สัมผัสและความรู้สึกที่มันนิ่งสนิทจริงๆ และช่วงนี้อาจารย์ก็แกว่งอะ่ะเพราะว่าปัญหาอาจารย์คืองานอาจารย์ก็เยอะอะไรก็เยอะนะคะ อาจารย์ก็ต้องแก้ปัญหาตรงนั้นก่อน แล้วเมื่อไหร่ที่อาจารย์สงบสติอารมณ์หรือว่า sense อาจารย์มันแบบว่า 100% อาจารย์ก็มาดูแล้วก็ตอบให้นะคะ ตอบให้ทุกคนให้เวลาอาจารย์สักนิดนึงนะคะ อาจารย์อย่าน้อยใจอาจารย์เลย หัวสมองเดียวแต่ลูกค้ารอเป็นพันๆเลยนะคะ ให้โอกาสอาจารย์สักนิดนึง ฉะนั้นคลิปนี้แค่นี้นะคะ